ครับสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับที่สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับในส่วนของ Balance Cantilever นะครับในส่วนของสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับ เรามาติดตามความก้าวหน้าของงานประกอบและงานก่อสร้างสะพานนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย form trailer ประกอบไม้อัดนะครับ เรียบร้อยแล้วคิดว่าน่าจะลงเหล็กได้เร็วๆนี้นะครับ ตัว side form ตัว wing form ตัว bottom form เนี่ยนะทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยคิดว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่ม ในการลงเหล็กนะครับ เดี๋ยวใส่อะไรต่างๆ ก็ลงเหล็กได้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ กับงาน ประกอบ form trailer ที่มี walkway ด้านบนด้านล่างครบวงจรเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ภาพรวมกันนะครับ ครับตรงนี้เป็น form trailer นะครับของงาน Balance Cantilever Bridge นะครับ BC2 นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ เข้าแบบไม้อัดเรียบร้อยนะครับ formwork ต่างๆนะครับ สวยงามนะครับผม กับโครงเหล็กสีส้มนะครับ กับไม้อัดสีดำนะครับ สวยจังเลยครับผมกับ form trailer ตัวนี้นะครับ เรามาติดตามงานก่อสร้างไม่เฉพาะเพียง ความก้าวหน้าของงานก่อสร้างแต่จะรวมถึงวิธีการก่อสร้างนะครับ รวมถึงขั้นตอนการก่อสร้างต่างๆนะครับ เพราะว่ามีความสำคัญในอนาคตนะครับ ว่าเราเอง จะได้ทราบว่างานก่อสร้างแบบนี้เขาก่อสร้างกันอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเมื่อมันจบไปแล้ว ก็สะพานก็คือสะพานนะครับ แต่สำหรับพวกเราชาวก่อสร้างเราอยากจะให้มันเป็น history มันเป็นประวัติ แล้วก็ถูกบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับ ครับงานก่อสร้างมีความหมายนะครับ มันมีนัยสำคัญถึง ความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติเลยนะครับ ถ้าประเทศไหน ไม่มีงานก่อสร้างเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าประเทศชาตินั้นไม่พัฒนานะครับ งานก่อสร้างเป็นสิ่งที่โชว์ ศักยภาพของประเทศ งานก่อสร้างเป็นสิ่งที่โชว์ความก้าวหน้าของประเทศนะครับ ว่ามีความก้าวหน้า ไปถึงขั้นไหนนะครับ ความก้าวหน้าตรงนี้ก็ จะมีสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นตึกนะครับ อาคารบ้านพักอาศัยรวมถึง สาธารณูปโภค ขั้นพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนนะครับ รถไฟฟ้า รถไฟ นะครับ สิ่งที่จะขับเคลื่อนประเทศ ให้ไปต่อได้เนี่ยถนนหนทางต่างๆนะครับ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของประเทศและความมั่งคั่งของประเทศนะครับ โอเคครับ นี่คือส่วนของงาน Balance Cantilever Bridge นะครับ ซึ่งจะข้าม แม่น้ำลพบุรีในส่วนนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งจะเป็น pier table ซึ่งเขา ได้เทคอนกรีต top slab เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ ถอดแบบ เห็นหัว pier table เด่นเป็นสง่าเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือฟอร์มที่ประกอบตรงฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ อีกฝั่งนี้เนี่ย พื้นที่พร้อมนะครับ สำหรับงานประกอบ form trailer ชุดต่อไปนะครับ ข้างหน้าของเราจะเป็นสามแยกนะครับ สามแยกสนามชัยนะครับ ตรงนี้ก็คือ pier table ที่ทำเสร็จแล้วนะครับ สวยงามมากๆนะครับ รอวันที่ form trailer จะมาติดตั้งนะครับ โอเค ตรงโน้นหัว pier table ที่เสร็จแล้วและติดตั้ง form trailer แล้ว เตรียมตัวจะลงเหล็กนะครับ ตรงนี้คือหัว pier table ที่เสร็จแล้วนะครับ รอการติดตั้ง form trailer นะครับ ครับผมที่พามาที่ balanced cantilever bridge BC2 ก็ หนึ่งก็คือความก้าวหน้าของงานก่อสร้างนะครับสองก็คือวิธีการก่อสร้างรวมถึงขั้นตอนต่างๆ ติดตามเพื่อให้เป็น record ให้กับเยาวชนในอนาคตได้เห็นวิธีการก่อสร้างนะครับ ความสำคัญของการก่อสร้างนะครับ บางท่านเนี่ย มีความสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในฐานะที่เป็น ช่างก่อสร้างหรือ แม้แต่เป็นประชาชนทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นช่างก่อสร้าง ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้วิธีการก่อสร้าง รวมถึงขั้นตอนการก่อสร้าง ความเป็นมารวมถึงการแล้วเสร็จต่างๆ เป็นอย่างไรนะครับ ทุกๆคนประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนได้รู้ได้เห็นกับโครงการก่อสร้างสาธารณูปโภคประจำ สาธารณูปโภค ของชาตินะครับ ตรงส่วนนี้ผมอยากจะ express ให้เห็นเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของ record วิธีการต่างๆ เก็บไว้นะครับ ให้ลูกหลานได้ชมกันนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วน end span ที่จะวิ่งไปนะครับ แยกสามชัยแล้วไปในทุ่งนานะครับ สวยงามมากๆครับสะพานนี้